ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ พัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บัวหลวง ตามรอยศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน โรงเรียนทับกฤชพัฒนา ได้ตระหนักถึงความสำคัญและนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนไทยให้เกิดความยั่งยืน พัฒนาคุณภาพคนไทยในทุกมิติ เพื่อให้มีคุณธรรมและความรอบรู้ นำไปสู่การคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล และรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง สามารถตัดสินใจโดยใช้หลักความพอประมาณ ได้มีการนำหลักการนี้มาใช้ในการพัฒนาประเทศ ก่อให้เกิดการพัฒนาประเทศสู่ความสมดุลและยั่งยืน วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อปลูกฝังอุปนิสัยพอเพียง นำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน 2. เพื่อสร้างศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บัวหลวงอย่างยั่งยืน 3. เพื่อสร้างอาชีพในชุมชน และสร้างมูลค่าเพิ่มจากการแปรรูปผลิตภัณฑ์บัวหลวง วิธีการดำเนินงานใช้ One Team Model ของโรงเรียนทับกฤชพัฒนา ผลการดำเนินงานโครงการ 1. ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ร้อยละ 93.97 มีอุปนิสัยพอเพียง 2. ผลการประเมินรูปแบบการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในระดับมากที่สุด ประมวลภาพกิจกรรมโครงการ ฐานการเรียนรู้ที่ 1 ปลูกบัวที่ริมบึง ฐานการเรียนรู้ที่ 2 รากบัวเชื่อม ฐานการเรียนรู้ที่ 3 ส้มตำไหลบัว ฐานการเรียนรู้ที่ 4 สมุนไพรจากบัว โรงเรียนทับกฤชพัฒนา ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ